สวัสดีนะครับ แล้วผมก็ได้มาทำตามนัดหมายแล้วนะครับ ว่าใจคุณบอสเขามาออกคลิปนะครับ
อืมสวัสดีครับ
เอาพูดทักทายคนดูนะครับ ดังๆด้วยครับ
สวัสดีครับ
ล็อกๆด้วย เอาล็อกๆเอาแล้วใครคีย์อ่ะอ่ะกูคีย์กูคีย์
แล้วก็
สวัสดีครับ
ฮะ
แล้วก็ตัดมารอบสองแล้วนะครับ ท่านผู้ชม สัตว์เข้ามาดิกูคีย์แล้ว
มึงเพิ่งคีย์ไม่ใช่เหรอ
แล้วก็ลองดูว่าจะชนะหรือเปล่าหรือกูจะลองเห่าเป็นครั้งแรก ยังไม่เคยเห่าใน stream เลย
เหรอ
<laughs> รอบนี้เราจะเอาไงดีครับ หาน้ำแดกก่อน น้ำเอ้ยฝนก็ตกบ่อยเลยกันครับ เมื่อไหร่ผมจะหายป่วยสักทีนะครับ ที่สเลดเต็มเลยครับ
เอิมไม่รู้
แล้วแม่งก็เสือกไปเริ่มครับ รอบเมื่อกี้เสือกเริ่มไว เดี๋ยวรอรอรอบนี้เราจะเจอทีมแบบไหนกันครับ แผนก็คือให้กูอยู่รอดให้ได้นานที่สุดนะครับ แผนก็คือ
เราต้องกดปุ่มบนคีย์บอร์ดครับ
อ๋อครับ ใช่ครับ เราต้องกดปุ่มคีย์บอร์ด ถุย นี่กูถ่ายอยู่นะ มึงรู้ใช่ไหม
ดูครับ
ดูครับ แล้วกูค่อยทำคลิปตอนพวกวันหยุดแล้วกัน
อืม
มา กูพร้อมตะลุยกันมานานแล้ว
เฮ้ยรู้สึกว่าจะมีคนโหดอยู่นะครับ
ไหน มันบอกชื่อหน่อย
เอิม
ใช่ใบซันล็อกปะ
ไม่ใช่ครับ
มี มีคาวเหรอ
เอ้า ไอ้ที่ขึ้นต้นด้วยตัว V ครับ
ไหนวะ กูไม่ เห็น รู้จัก
V A P O อะไรสักอย่างเนี่ย
คือกูไม่รู้จักโดยส่วนตัวนะครับ
ส่วนตัวกูไม่รู้จักครับ
เอ้า
แต่รู้ว่ามันโหดครับ
ไอ้นาคีเด้งกูหน่อย
ให้ช่วยเก็บเอส พี ไหมครับปาระเบิด เค โอ ใส่นะครับ
ไม่เอาครับ คือ เอส พี ผมพอแล้วครับ ถ้าเกิดยังไงมีคาวในวี่ก็ไม่เกรงกลัวอยู่แล้ว เพราะว่ายังไงก็โดนลบอยู่ดี เพราะฉะนั้นใช้ท่านั้นแต่ตอนนี้เลยแหละ
เปิดเลยไหม
เปิดไปเลยกูจะไปนั่ง
เฮ้ยโล่งโล่ง
อะไรนะ
โล่งครับอ้าวไม่โล่ง
โล่งครับ ปรากฏว่าเจอเลยพวกสวะนะครับ พูดอย่างนี้เลยนะครับ ผมด่าเลยว่าถึงขั้นกากเลยทีเดียว
เฮ้ยกูจะเอามานายแต่
เฮ้ยดูคนนั้นดิ เฮ้ยมีไบซันมันมาเสือกกับเนวี่ว่ะ มันนึกว่ามันเทพมากเลยไงวะ
เวลอะไรวะดูเฮ้ยแอดโฮเวลอะไรวะมองไม่เห็นอ๋อเจ็ดแปด
เอ้าไอ้เหี้ย มึงให้กูรู้ซะบ้างว่ากูเป็นใคร
ไปแล้ว
รู้ซะบ้างกูเป็นใครครับ
เอาระเบิดเคโอไปกินเอาเอิมมีใครล้มเพราะระเบิดเคโอ
มึงมึงคิดว่ากูจะล้มเหรอ มึงล้มไปบ้างไอ้เหี้ย มึงหัดล้มบ้างได้ไหมมึงหัดล้มบ้างได้ไหม มึงเคยคิดจะล้มกันบ้างไหมไอ้พวกไบซันนี่ โชคดีที่มีข่าวผมก็ดีใจแล้วครับ
อืม
คุณบอสพูดอะไรหน่อยดีครับ
ก็พูดอยู่เนี่ย
เอาละครับ คุณบอสคุณทำอะไรอยู่เนี่ย ผมโดนมาเบสจอด
ว่ากำลังเอ่อลงสตีลนะฮะ
อ๋อ ลงสตีลเหรอครับ มันคืออะไรนะครับ ไอ้นาคีก็ฮิวดีเหมือนกันเว้ย
ไม่รู้ครับ
เออ แกซิงโคได้นี่ดีมาก
เอาระเบิดเคโอไปกินหน่อยไหม
คืออันนี้ก็ไม่ถึงขั้นว่ากากนะ แต่ว่าเราเทพกว่าเขาก็แค่นั้นเองครับ เป็นไง
<laughs>
พูดสเกียนเลยแล้วทำไมมันต้องมาลุมกูครับแล้วแม่งเขาทองแล้วเนี่ยทำไงเนี่ย
อืม
คือกูไม่ตายหรอกสัตว์เลือดเขาทองได้แล้วเป็นไง
เออ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
กูเห่า
อ้าวโล่ง
ว้า
ถังถังหายถังอ้าวถังหายตอนไหน
กูกูเห่าเป็นไง
เอ้าไอ้เหี้ยถังไม่ขึ้นอีก
ไอเชี่ยนาคีตายครับนี่ซับ
แกเห็นถังแกเห็นถังขึ้นไหมเนี่ย
ก็เห็นมีถังลอยอยู่ครับ
เอิ่ม เอิ่มวิธีดูว่าถังมันไม่ขึ้นก็คือ
มันขยับตัวหรือเปล่า
มันจะคุณจะสังเกตว่ามันไม่เดินนะครับ
ใช่ครับมันไม่เดินเลยครับ
มันกวนนะ
เป็นไงเห็นไหมบอกแล้วว่าไบซันโหด
แล้วแต้มเราก็ไม่ขึ้นนะครับ
เห่าทีตายห่าหมดเลยแม่ง over swing กูอยู่ได้ไอ้เหี้ย เลยต้องจัดให้มันสักดอกครับ
วินวินเวลอะไรครับไปเก็บมานาดีกว่า
เฮ้ยหมาป่าที่ใช้ไม่ได้เลยใช้ไม่ได้เลย
เอาเอาเอา
เพิ่งเคยรู้นะครับความรู้สึกตอนเห่านี่มันเป็นยังไงแม่งตายห่าหมดเลยโคตรสะใจเลยครับ มันสะใจจริงๆเลย ดูดิเห่าทีแม่งตายห่าหมดเลย
เออ เฮ้ย
มาเบนมาครับทำไงดีเดี๋ยวเนวี่ทำเคโอมันทำเคโอแล้วนะ ล้มเอาเหี้ย
เอ้า เราโดนโดน
วิ่งหน้าโมโหจริงๆ เอาเชี่ยแม่งซับตายสัตว์
ทำไมมันป้อมถังไม่ขึ้นบ่อยยังวะเริ่มเริ่มเครียดแล้วครับเนี่ย
ให้รู้ซะบ้างว่าไบวอ
เห็นแล้วเซ็งมาก
มึง cancel หาพ่อเหรอ cancel ใช่ไหม
โอ้
cancel ใช่ไหม cancel ใช่ไหม เมื่อกี้มันแคน
ทำไมเห็นอ๋อ
คือไททันกูจะหมดแล้วครับช่วยด้วย
อืม
เอ๊ะ
เฮ้ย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 อืม
ไม่ต้องห่วงไม่เป็นไรหรอก กลัวไม่เป็นไร
อืม
แต่แกจะเป็นอะไรหรือเปล่า
เฮ้ย แกะที่ไหนฮัวรี่วะมองไม่เห็นเลยอ๋อ
แกฟังศัตรูครับ คือ Navy หนึ่ง เอช พี ครับ
เกือบเกือบจะปาระเบิดระเบิด เค โอ ไปใส่แกะฝั่งตัวเองแล้วครับเนี่ยเพราะเห็นมันโฮลี่อยู่พอดี
คือว่า มันกวินมันเอ่อ ใช้บีชาร์ดนะครับ <laughs> บีชาร์ดบ้านกูเรียกบีชาร์ด กุยเราจะชนะแล้วครับคุณบอสทำไงดีครับ
มานะไปเก็บมานะ เอ้าเฮ้ยกวินแม่งเตี้ยเกินโยนระเบิดไม่โดน
เอ้าแล้วบอสมึงจะไปทำมะเขืออะไรครับ คือคุณกวินนี่น่ารัก
ไปฆ่ากวินเวลห้าสิบครับ
ไอชิบหาย
กวินมันเวลห้า อืมกูคิดถูกที่กูมาสินะ
อืมเป็นไง คือคุณบอสครับเลือดผมลดยังไม่ถึงพันเลยครับทำไงดีครับ
เอิ่มก็นั่งให้เขาตีไปครับถ้าเกิดถ้าเกิดอยากเลือดลดเยอะๆนะครับ
คือ คือมีตุ่นไอ้มึงจำตุ่นที่มึงเจอเมื่อกี้ได้ไหมครับคือนั่นแหละครับมันมามันมาเสือกกูครับทำไงดีครับ
ใคร
ฆ่าแม่ง
เฮ้ย ตุนหายกูกูไม่ได้หายครับกูแค่มาจัดการสว่างครับเอ้ยไม่ใช่ครับ
มึงเจอไฮนากูไอเคียกวินนี่ก็ ไม่ยอมล้มสักทีนะนาย
เฮ้ย กูวิ่งมาดีกว่าเอ้าเขาให้มากูมาเก็บคะแนนสินะ
ดู ทำไมหัวกิวทำไมหัวกิวเทพอย่างเงี้ยครับคุณบอส
ไหนใคร
กวินนะครับมันเป็นศพไปแล้วครับผมฆ่ามันเองครับ ตุนตุนหายครับ นากีกำลังงงนะครับ มีใบไททันมาครับทำไงดี
โอ้ชิบหายครับ
ชิบหายสิครับมันมันจะมันจะ
ปาระเบิด
กูว่าแล้ว
อ้าวไอ้เหี้ยไปเลยกู
มึงอย่าทำแกะนะเว้ยมึงอย่าทำแกะทำกูได้มึงอย่าทำแกะกูจะปกป้องน้องแกะเอง
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยทำไงดีวะ
อีพวกนี้แม่งไม่หลักจำเลยเว้ย
เอ้าตายครับ น่าสงสาร
เอาโดนอะไรตายครับ
โดนป้อมจริงตายอ่ะ
โอ้แล้วทำไมมึงไม่ตายครับคุณบอส
ลงบังเกอร์ดีครับ
อ๋อมึงลงบังเกอร์แล้วเมื่อกี้กูก็ว่าอยู่
เออ โดนทีละเก้า โดนทีละเก้าสิบ
คือไอใบนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมฆ่ามันนะเว้ยนี่วิจะเห่าแล้ว แต่วัน เอส พี ครับ เอส พี
แล้วมึงเอายายาเอสพีมาทำไมครับไอ้คุณบอกว่าคุณปั๊มยาไว้
เอ้าเออใช่
เอ้าไอ้เหี้ยเกือบ
เฮ้ยคือมันเห่าเหรอหรือมันอะไร
ไม่รู้แต่กูไม่ตายน่าจะใช่น่าจะเห่ามั้ง
ผมไม่ได้ปั๊มยา เอส พี คุณบอสคุณอย่าเพิ่งเข้าใจผิดคุณผมซื้อไว้ผมซื้อคนปั๊ม
เฮ้ย พี่มาจากไหน
คือแบบ
มึงอย่ามายุ่งกู
คือมันน่ารำคาญมากเนาะคุณบอสว่าปะ
เอ้าปาระเบิดใส่ตัวเองมันเสือกไม่ล้มอีก
บอสช่วยทำให้แอล
จะกูจะกินก้า
พี มันลดหน่อย เฮ้ย
กูจะทำเออดีมากเฮ้ย
ไม่ใช่แอล พี
อ๋อสุด ผมไม่น่าไปล้มกลางกับตรงกลางเลย
อืมตายซะเถอะมึงไอ้พวกนางโง่
เฮ้ย ไม่น่าเล่นพิเรนปาระเบิดเทลใส่ตัวเองเลยเนี่ย
ไบซันนี่แม่งยึดจริงๆครับ
ล้มแล้วหลบไม่ได้
ดูดิเนวี่แม่งรอดอยู่คนเดียวอะคนอื่นแม่งตายห่าหมดอะ
นั่นไงหมายืนอยู่นั่นน่ะ
โอ้ยหมาโปกๆอะเดี๋ยวผมจะโชว์อะไรให้คุณดู เฮ้ยมีใบใส่ใส่ชุดแชมเปี้ยนมาครับทำไงดีครับ
ไม่ใช่ไงก็ถึงบอกว่ามันมีอยู่คนหนึ่ง เออดูคะแนนทีมเราหน่อยก็ดีนะครับ คะแนนทีมเราน้อยมากครับ
ทำไมครับ น้อยเหรอครับนั่นบ้านคุณเรียกน้อยเหรอ
ทีมอื่นเขาตั้งสิบเจ็ดกับร้อยแปดสาม อืมสิบหก
เฮียกูจะตายแล้วช่วยกูด้วยเออ
เดี๋ยวไปเกียนดีกว่า
ครับแล้วคลิปนี้ก็จะจบลงด้วยความที่ใบซันยึดได้นะครับ
เราต้องยืดเวลาครับเนียน
เดี๋ยวผมผมยังไงพวกเราก็ชนะก่อนเราเดี๋ยวนี้วิจะถ่ายพวกแกแล้วกัน
ไป เดี๋ยวไปขึ้นกีก้าก่อน มันจะทำอะไรได้
หืม
สิบแปดวิ
อีกาเลยบอสรอแม่งเอาไอ้เชี่ยชุบกูหาพ่องเหรอ ครับกูก็ตายสิครับ
มาดิไปไหนมันจะวิ่งบนทำไมฮะ
โอ้ย
ไอสัตว์ อืม
แม่งไอ้พวกนี้ไม่ไหวเลยนะครับไม่มีมารยาทไม่มีมารยาทต้องโดนไถนาไอ้พวกควายเอ้ย
เดี๋ยวชัยชนะครับ
อย่าให้กูกูเห่าไม่ได้นะครับเนี่ยเอ้าแล้วก็ชนะครับสวัสดีครับ จบแล้วนะครับคุณบอสทักทายแฟนเอ้ยไม่ใช่คนดูหน่อยครับ
ฮะ
มึงพูดอะไรคนดูหน่อยครับจบคลิปแล้วนะครับเนี่ยไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ
เออ ไม่มีอะไรเลยครับไม่รู้อยากจะพูดอะไรครับ
อ๋อคุณโตโต้ครับงั้นก็กูขี้เกียจถ่ายแล้วครับอ่างั้นก็จบจริงๆแล้วมันครับ
มันก็ปิดนะครับ
สวัสดีครับซิลเอ่อประมาณสามวันนะครับผมไม่รู้ว่าภาษาอังกฤษสามวันเขาเรียกว่าอะไรครับ เจอปืนครับเอ้าพูดตามพี่เอกอีกเชียชาติชั่วสาร
อืม